แหลมเอ้ย แหลม บักแหลม
โหพ่อ ผมบอกพ่อกี่ทีแล้วให้เรียกผมว่าจอนจอนไม่งั้นผมไม่หัน
ออกครับคุณจอนคุณบักจอน มึงมานอนเล่นหยังอยู่นี่นะฮะ บ้านพญายดำพายุพัดหลังคาบ้านพังเป็นแถบพูนะ มึงไปหาเบิ้งทำไม ถ่ายรูปมาพ่อได้เจ้าหน้าที่เบิ้งพร้อม เป็นหอดผู้ใหญ่บ้าน มาหานอนแกว่งตีนเล่นอยู่นี่ไหมเว้ย
แล้วพ่อจะตกใจอะไรนักหนาล่ะครับแล้วทำไมพ่อไม่ไปดูเองล่ะครับ
เอา ป้าโถก็นี่ไหม มึงเห็นกูว่างปานนั้นติเฮ้อ กูมีประชุมกับท่านรองผู้ว่าราชการเด้บายเนี่ย ไปหาเบิ้ง เสียเงินกับมึงไปบักหลายเหรอส่วนมึงสิได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน อย่ามาให้ขี้ข้านแบบนี้เด้อ ไป พอนี้ผลงานส่งเขาแน่ เฮ้ย
ครับครับครับ โอ้วุ่นวายจังเว้ย
น้ำมักเด้อเดี๋ยวเอาไปหดน้ำ อย่าลืมเด้อล่ะ
เฮ้ย แกมาจากบ้านไหนวะ ทำไมไม่คุ้นหน้าเลยวะ
ผมเพิ่งมาอยู่นี่ครับ พอดีมาเฝ้าบ้านให้ยายเพิ่นครับ ว่าแต่เจ้าอะเป็นผู้ใด
<laughs> ลูกบ้านใหม่งั้นเหรอ ฉันจะบอกให้เอาบุญ ฉัน ผู้ใหญ่บ้านจร เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนี้ ว่าแต่ แล้วแกทำอะไรอยู่
มาซอย ไทบ้านน้องนุ่งเพิ่นเฮ็ด ปุ๋ยเฮ็ดหยังครับเฮ็ดปุ๋ย ไส้เดือนแล้วก็เฮ็ดน้ำหมักครับผม
อ๋องั้นเหรอ งั้นฉันคงหมดหน้าที่แล้วสินะ งั้นฉันไปละ
ครับ
ว่าไงจ้าน้องสาว วันนี้อากาศดีจัง ไปนั่งรถเล่นกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปกินอะไรอร่อยๆ
บ่เป็นหยังจ้ะ ลูกถ่ากินนมอยู่บ้าน
โอ้ยังสวยเช้งกระเด้อยู่เลยนะเนี่ย ถึงมีลูกแล้วพี่ก็ไม่ติดนะจ๊ะ ขาดเหลืออะไรอ่ะ มาหาพี่ที่บ้านได้ตลอด24 ชั่วโมงนะจ๊ะ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ยินดีให้บริการ
จ้ะ ขอบใจจ้ะ
งั้น ไปก่อนนะจ๊ะ คนสวย
นี่น่ะติผู้ใหญ่แหลมที่โตเว้าให้เราฟังน่ะ
นี่ล่ะพ่อใหญ่แหลม โตจริงเสียงจริง ปริญญา8 ปี ดีนะ จบมาได้
บ่น่าล่ะเฮ็ดโตจั่งซี้เบิดมื้อบ่เฮ็ดอิหยัง เอาแต่ขี่รถเลาะอ้อมบ้านคนอยู่จั่งซี้ ถ้าบ่ติดว่าพ่อรวยแล้วก็เป็นลูกกำนันเด้อ คือสิบ่ได้เสนอหน้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้ดอก เหลือโตนลูกบ้านอีหลี
อิหยังยามนี้นี่
<laughs> ทำตัวพ่อใหญ่บ้านเลยนะมึง ก็เอาซะ ฉันจะไม่ต้องเปลืองแรง อ๋อว่าแต่ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ฉันจะได้เก็บผลงาน
โอ้ผมบ่ว่างหรอกครับ ผู้ใหญ่ถ่ายเองโลดครับ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม มึงกล้ากวนตีนกูขนาดนี้เลย มึงคงไม่รู้สินะว่ากูอะ ลูกใคร
ผมจำเป็นต้องรู้อยู่บ่ครับ ขอโตก่อนนะครับผู้ใหญ่ครับ
มึงวอนกูซะแล้วไอ้หนุ่ม ได้เจอกูแน่
หยังคุณจร
พ่อ วันเนี้ย ผมไปช่วยชาวบ้าน ที่เขาถูกพายุฝนถล่มมา แต่ผมว่า มันมีอะไรแปลกๆนะพ่อ
โอ้ย อีหลีบ่ลูก มึงไปซอยเขาอีหลีบ่ ปาด ให้มันได้จั่งซี้นะแม่ ลูกกำนันใหญ่ไหม ว่าแต่ ไอ้ที่ว่าแปลกๆอ่ะ มันเป็นยังไงลูกหลาคำแพง
คืออย่างนี้พ่อผมไปที่บ้านตาดำมา ไม่เจอใครเลย แต่ผม ไปเห็นไอ้ลูกบ้านคนหนึ่ง ทำตัวลับๆล่อๆวนเวียนเหมือนจะมาขโมยของชาวบ้านนี่แหละพ่อ
ผู้ใดสิมาเฮ็ดแนวนั้น โตก็หาว่าไปทั่ว มันสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง พ่ออยู่หมู่บ้านนี่มาแต่น้อยๆบ่มีคนขี้ลักขี้ขโมยดอกบ้านเฮาน่ะ
ก็ไอ้หนุ่ม ลูกบ้านที่มันมาอยู่ใหม่ไงพ่อ ดูท่าทางของมันแล้ว มันมีพิรุธชอบกลนะพ่อ
อีหลีบ่ ห่วย เอาไว้บ่ได้เด้อแบบนี้ มา กูจะไปจัดการเอง บ้านมันอยู่ไส ผมรู้ มึงอยู่ไส ได้ยินกูบ่ ออกบ้านกูเดี๋ยวนี้
ครับผม ครับครับ เอ้า ว่าแต่เจ้านี่เป็นผู้ใดครับคือมาถามหาผม
กูเนี่ยเป็นกำนัน ลูกกูเนี่ยบอกว่ามึงเป็นลักของบ้านพยาดาแม่นบ่
นี่บ่ลูกเจ้า
แม่น ลูกกูนี่ล่ะ มึงมีปัญหาหยัง
ถามซะก่อนเถอะครับใส่หลักฐาน คือมาว่าผมเป็นคนเฮ็ดคนลัก เจ้าหูว่าบุกลุกบ้านผมเหรอ แล้วมาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้นี่ เจ้าสิถือข้อหาหมิ่นประมาท ถูกจับได้เด้อครับ
ใครหน้าไหนมันจะมากล้าจับฉันกับพ่อ แกนี่มันอวดเก่งจริงๆ ถ้ายังไม่อยากติดคุก เก็บข้าวเก็บของออกไปจากหมู่บ้านของฉันไป ฉันจะถือว่าครั้งนี้ ทำบุญทำทาน ที่ปล่อยแกไปแล้วกันไป
ได้ครับ เดี๋ยวผมอ่ะสิออกไปจากหมองนี้เอง แต่เจ้า หมู่เจ้าอะ จำไว้เด้อครับ แล้วเฮาสิได้พ้อกันอีก ผมสิจำไว้ว่าหมู่เจ้าเนี่ย บ่มีจริยธรรมขนาดใด เดี๋ยวเฮาสิได้พ้อกันสักมื้อหนึ่ง
มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ คนอย่างมึง มันก็แค่ลูกบ้านตัวเล็กๆจะไปมีสิทธิ์มีเสียงอะไร จะมีปัญญาอะไรมาทำอะไรกูกับพ่อได้วะ หึ
เศร้าๆไปกลับบ้านกลับซอง หวังว่ามื้ออื่นกูสิเห็นหน้ามึงอยู่ในหมู่บ้านนี่เด้อเข้าใจบ่ ไป
พ่อ ตื่นเต้นจังเลยพ่อ ผมดูดียังพ่อ หน้าได้ ผมได้ยังพ่อ
โอ้ยแหลมมึงก็เป็นหลายแต่เนาะ เฮ้ย ยามเพิ่นมามึงจะเป็นแบบนี้เด็ดขาด เข้าใจบ่
ครับครับ
เฮ้ยมาดก็บ่มี บักผู้ใหญ่บ้านปัญญาอ่อน กูละอายคนเถอะเนาะ
โธ่พ่อเรื่องสร้างภาพอะ ไว้ใจผม
เออเฮ็ดตัวดีๆ เพิ่นอุตส่าห์ให้เกียรติเฮา มาหาเฮาฮอดบ้านเด้
ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยกูไล่มึงไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วมึงยังมาเสนอหน้าหาอะไรอยู่นี่อีก ไป วันนี้ กูมีงานสำคัญกูไม่อยากเสียอารมณ์ว่ะ
งานหยังน้อครับพ่อผู้ใหญ่
มันไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าเสือก
อ๋อครับผมแต่พอดีผมมีเรื่องสิคุยกับ พ่อกำนันกับพ่อผู้ใหญ่เนี่ยจักหน่อย ไอ้ลุงครับผมไก่ภพนะครับเป็น นายอำเภอคนใหม่ มื้อนี้ผมนัดกับ พ่อกำนันกับพ่อผู้ใหญ่ไว้ผมมีเรื่องสำคัญต้องแจ้งครับ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป พ่อกำนัน กับพ่อผู้ใหญ่ จะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งครับผม
เฮ้ยมึงอย่ามาพูดล้อเล่นกับพวกกูแบบนี้นะเว้ย
บักแหลมมึงเศร้าเดี๋ยวนี้ อัน นายอำเภอครับผมขอโทษหลายๆด้วยครับผมที่เฮ็ดกับท่านไว้บ่ดี แต่ว่ามันหนักหนาจนต้องปลดผมกับลูกเลยบ่ครับ ผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิดปานใดไง
ลุงกำนันครับ ตลอดเวลาที่ผมอยู่บ้านนี่ ผมเห็นทุกอย่างการกระทำของหมู่เจ้าสองคน อย่าให้ผม ถึงกับต้องเอาหลักฐานไปยื่นต่อกระทรวงเลยครับ ผมมีเบิดทุกอย่างมีครบเลย
ผม ขอโทษครับ คือ ผมขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมครับ ผมสัญญาว่าผมจะปรับปรุงแก้ไข ผมสัญญาครับ อย่าปลดผมกับพ่อเลยนะครับ
อย่าพยายามเลยครับ พวกเจ้า บ่มีสิทธิ์อิหยังทั้งนั้นเลย ผม ก็แค่ลูกบ้านตัวน้อยๆ หมู่เจ้าบ่เหมาะสม ที่สิมาบริหารและปกครองหมู่บ้านและก็ตำบลนี้ ผม ในฐานะนายอำเภอขอปลดหมู่เจ้าทั้งสองคนออกจากตำแหน่ง ผมขอตัวนะครับ
โอ้ย บ่น่าเลย เป็นไดบักแหลม บักจอน ซวยเลยกู